พี่น้องครับ ข้อตาอ้อยยักษ์เขียวนะครับ ลุงชวนยังขายอยู่นะครับ มื้อนี้เอฟซีทางบุรีรัมย์นะครับ อำเภอนาโพธิ์ ได้สั่งข้อตาให้ตัดเป็นข้อเดียวนะครับ ลุงชวนไปส่งเอง เพราะว่าหยัง เพิ่นสั่งมา 2,000 ข้อตา เงิน 9,000 บาทนะครับ เพิ่นโอนมาแบบบ่ค้าน ลุงชวนก็เลยนะครับ คิดว่าสิไปส่งเองนะครับ ก็เลยให้ลูกให้เต้ามาตัดซอยนะครับ จวดส่ำใดก็เบิ่งเอาพี่น้อง พุ้นๆ เบิ่ง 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 เอ้ย จวดกันคักนะครับ เพื่อหยังว่าติ เพื่อจะได้ลดค่าขนส่งนะครับ เพราะว่าค่าขนส่งมันแพงพี่น้อง ไปเองก็ถือว่าค่าน้ำมัน 1,000 กว่าบาทนี่ก็ ค่าขนส่งก็ 3-4 พันนะครับ ก็พอได้เพิ่มกันนะครับ เอาขึ้นแล้วบรรจุเรียบร้อยนะครับ ไป เดินทางไปบุรีรัมย์กัน ไปพ้อลาวกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ชีวิตคิดไปเรื่อย ไปคักอยู่ครับ มื้อนี้มาฮอดบุรีรัมย์นะครับ นี่คือผู้ใดเป็นจังใดมาจังใดสั่งพันธุ์อ้อยลุงชวนมา 2,000 ข้อนะครับ ลุงชวนมาส่งเองก็เพื่อเพราะจะได้แถม ระยะบ่เกิน 200 โล คันสั่ง 2,000 ข้อนี่ลุงชวนว่าที่ไปส่งเองแบบนี้แหละครับ ให้เราแนะนำตัวนะครับ ว่าเราเป็นผู้ใดมาจังใด แล้วมารู้จักอ้อยยักษ์เขียว แล้วก็อยากทดลองกับอ้อยยักษ์เขียวเป็นจังใดแน่ครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเกษตรกรเต็มตัวแล้วครับ อาชีพเดิมก็เป็น ผอ.โรงเรียนครับ ตอนนี้มาตั้งโรงเรียนเอกชนของเจ้าของ ชื่อว่าโรงเรียนพอดีวิทยาครับ
อ๋อ
เป็นโรงเรียนเอกชนที่มีสิทธิ์เก็บค่าเทอม แต่ผมไม่เก็บครับ เป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทย
ห่วย เป็น ผอ.แล้วจึงมาหาเฮ็ดเกษตร บ่ย้านตากแดด ย้านเมื่อยบ่
ก็มันกู้เงินสหกรณ์มาซื้อที่ดินเยอะครับ ก็เลยอยากได้ว่าไอ้ทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ย มันจะต้องใช้มันสมองระดับเพชรเท่านั้น ถึงจะเอาขึ้นมาใส่กระเป๋าได้เยอะๆ ครับ
อันแดดนี่บ่ย้านแล้วแม่นบ่
ตอนนี้เดิมเนี่ยมันก็หล่อพอสมควรนั่นแหละ
<laughs>
ถ้าใส่สูทผูกไทน่ะ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเกษตรกร ก็อยากจะหาโน้ตฮาวให้กับเกษตรกรนะครับ ว่าพืชหลักอ้อย
ปัจจุบันนี่มันกำลังมาเนาะ
อ้อยกำลังมา ก็คือมันไม่มีคนจะปลูกแล้ว เพราะปลูกแล้วมันไม่ได้ถึง 10 ตันต่อไร่ เฉลี่ยแล้วนะครับ
แล้วมาเห็นช่องลุงชวน ไปเบิ่งยูทูบช่องลุงชวนเลยสนใจว่าอ้อยพันธุ์นี้มันน่าจะพัฒนาได้แม่นบ่ครับ
มันสายพันธุ์มันมีผลต่อการเจริญเติบโตครับ
เห็นบ่ครับ สายพันธุ์ที่สำคัญนะครับ
สายพันธุ์มันสำคัญ
คือจังใด ช้างน้อยก็ใหญ่กว่าหมูใหญ่ก็แล้วกันนะครับ
ช้างน้อยก็ใหญ่กว่าปลาซิวอ่าวล่ะ
<laughs>
ก็เลยอยากได้พันธุ์ เมื่อได้พันธุ์ก็จะต้องมีโน้ตฮาว มีวิธีการที่ดีในการปลูก คันปลูกคือพี่น้องก็สิได้ส่ำพี่น้องนั่นละ ตอนนี้ผมคิดว่าไร่หนึ่งผมสิใช้แค่ 800 ข้อกับ 660 ข้อ ใช้ระบบน้ำหยด คันบ่มีน้ำหยดอย่าคิดเลี้ยงอ้อยครับ
นี่ครับ ก่อนที่สิเฮ็ดหยัง ความมั่นคงของคำว่าเกษตร บ่ว่าสิเป็นเชิงเดี่ยวหรือผสมผสาน ความมั่นคงอยู่ที่น้ำครับ ถ้ามีน้ำก็คือเฮ็ดเกษตรได้ แล้วก็ใจมาครับ เพราะว่าอาจารย์นี่ลาวผ่านมาเบิดแล้วนะครับ ชีวิตที่สวยหรูอยู่ในสังคมที่ก็เอิ้นว่าอีกชั้นหนึ่ง อีกภาคหนึ่งของชีวิตมนุษย์นะครับ ก็คือสังคมที่เพิ่นเป็น ผอ. แต่ว่าปัจจุบันนี้ลาวก็ยังมีโรงเรียนเป็นของตัวเอง แต่ว่าคำว่าเกษตร ลาวอยากจะ หนึ่ง หัวใจลาวเป็นครูเนาะ ลาวอยากจะเฮ็ดแล้วก็ที่
อยากสอนพี่น้อง
ความตั้งใจของลาวอะ บ่รู้ว่าลาวจะเฮ็ดสำเร็จบ่สำเร็จนะครับ นี่คือมุมมองแล้วก็จุดเริ่มต้นของคนที่มีพื้นฐานความเป็นครูนะครับ เฮ็ดให้มันได้สาก่อน แม่นบ่อาจารย์
ครับ
เฮ็ดให้มันได้สาก่อนแล้วก็จั่งค่อยให้เขามาเบิ่ง ถ้าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดได้นะครับ ก็จักผู้ใดเขาสิเชื่อเฮา แม่นบ่ แต่ว่าทุกอย่างเป้าหมายคือลุงชวนเนี่ยครับ ลุงชวนรักษาพันธุ์นี้ไว้ตั้งแต่ปี 61 ถึงเจอแล้ง ถึงเจอราคาตกนะครับ หมู่เขาปล่อยถิ่มเบิด ลุงชวนบ่ปล่อยถิ่ม สุดท้ายกระแสมา ลุงชวนก็ได้อานิสงส์จากการมีความมุมานะแล้วก็ความอดทนนะครับ อาจารย์ก็คือกันว่าตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้มันแบบให้โลกลืออะ ว่าง่าย
ก็ให้โลกลือว่า <laughs> ลุงไร่ 100 ตันครับ
เอา ความหวังของคนเนี่ยหวังไปเถอะครับ แต่ว่าบ่แม่นหวังลมๆแล้งๆ หวังแล้วก็ก้าวนะครับ
อีก 4 เดือนมาเบิ่งฮู้เลยว่าจะได้ 100 หรือบ่ได้ 100 ครับ คันผมไล่หน่อออกข้อหนึ่งเนี่ย คันผมเฮ็ดได้หลุมละกอละ 25 ลำ แปลว่าได้ 100 ตันแน่นอน เพราะอ้อยพันธุ์นี้ 5 กิโลมาครับ
โอเคครับ นี่คือแนวความคิดของผู้ที่จิตวิญญาณเป็นครูนะครับ ก็อยากจะฝากแถวนี้ให้ลาวได้เป็นครู เพราะไปพร้อมกับช่องของสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย มื้อนี้มาที่
บ้านหัวขัว อำเภอนาโพธิ์
จังหวัด
บุรีรัมย์
มาเรื่อยครับ ชีวิตคิดไปเรื่อย ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีพี่น้องกันเร็ว
สวัสดีครับ
ครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวสวนเรานะครับ ขอบคุณครับ